สวัสดีจากชายหาดบางสาเรตบบําบลบางสาเรอเรําเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะวันนี้เรามาดื่มด่ากับบรรยากาศทะเลทะเลกันนะคะดูน้ำทะเลสีครามท้องฟ้าก็สีครามมองไปด้านโน้นทัศนียภาพกว้างไกละะเลยค่ะเห็นวิวทิวทัศน์ชัดเจนทางด้านฝั่งนี้เป็นนาจอมเทียนเป็นพัดพยาอยู่ด้านหน้าเรานะคะ ฝั่งโน้นมองไปทางเกาะล้านมองไม่เห็นเลยค่ะมีเส้นบางๆเหมือนหินมกบางอยู่นะคะมองมาด้านนี้ค่ะสวยจังเลยสวยจริงๆนะคะนี่คือถนนเรียบชายหาดบางสเสรศที่เราขับแยกออกมาจากถนนสุขุมวิทหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข3เหมือนนะคะขับมาเรื่อยๆตรงนี้ สวยจริงๆมองไปเป็นวิวภูเขาวิวทะเลฟังเสียงคลื่นซัดสาดเข้ามาที่ชายฝั่งอ,อะไรจะดีงามขนาดนี้ฟังเพลินเลยค่ะคนเล่นน้ำก็ไม่เยอะนะคะแต่คลื่นก็ไม่แรงเท่าไหร่ก็มีนักท่องเที่ยวบ้างลงเล่นน้ำนะคะแต่ไม่เยอะมากมองไป มีเรือลำน้อยลำใหญ่ลอยคออยู่กลางทะเลเรือประมงก็มีเรืออท่องเที่ยวก็มีนะคะนู่นค่ะสวยจริงชมกันค่ะดื่มด่ำกับบรรยากาศทะเลทะเลสดชื่นแจ่มใสจริงๆนะคะคำามองด้านหน้าเราเห็นไหมคะคนก็ะซั้์เข้ามาทิชายฝั่งลูกแล้วลูกเล่า ใสเลยนะคะทะเล got no love for the fake is if you want to play tough and want to hate this or though show me I don't have yeah. really a slow walk no I don't take shit I got no love for the fake is if you want to play tough and want to hate So instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented it. Being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks. Isn't that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit too. Get off of me, this ain't no humble brag I want you to hear words, you can say them back I want you to feel free from the chains that last And to believe in what you got, it was built to last, yeah Now that I've been put through hell I never got anyone's help I had to do it all myself I don't ever slow up, no I don't take shit